อันนี้ชื่อว่ารถอะไร
อันนี้อันนี้รถอันนี้รถไฟฟ้าน้ำจืดมันนานแล้วล้อหัก
ล้อหักไหนไหนล้อหักล้อ
อันนี้ยังล้อยังไม่หักคันนี้มันไม่คันนี้มันไม่ได้แล้ว มันเก่าแล้วคันนี้เก่าคันนี้เก่าคันนี้ยังไม่เก่า
ไหนดูคันไม่เก่าดิ เป็นยังไงบ้างคันไม่เก่า
ไม่ได้
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ อยู่ข้างหลังไว้สองอ่ะอยู่ข้างหน้าเดือนเดียว
ตรงนี้ล่ะ
เก่าแล้ว
ไหน มันเก่ายังไง
ล้อหัก
ไหนล้อไหนหัก
ครั้งครั้งนี้หักครั้งนี้หักครั้งนี้หัก
โอ้โหทำไมมันถึงหัก
อยู่นี่หาย อยู่นี่หัก อยู่นี่หาย อยู่นี่หาย อยู่นี่หาย
คันนั้นล่ะ รถดับเพลิงอยู่ไหนรถดับเพลิง
อยู่อยู่ในห้องแอร์
ยังไง
เหรอหัก
อันนั้นรถอะไร
เดี๋ยวแม่ก็ดับเพลิงก่อนแม่ก็ดับเพลิงมันเป็นไร
กินขนมน่ะบ่ได้อยากเก็บอันนั้นซองขนมไว้บ่คือแต่อยู่ยังน้อย
อย่าปาก อย่าปาก
ใหญ่ไปแล้วขี้คร้านไปสิเขียนการบ้านก็เบื่อหั่นล่ะ
ได้หรือยัง โอ้โหไหนลองทำดูดิ
ตูมตามมีรถเยอะนะ
อย่าปากยังวะเร็ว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 โอ้ มีล้อไหมโอ้มีปืนอีก ไหนปืนไหนยังไงไหนมาดูดิไหนรถอันนี้รถอันนี้รถอะไร อันนี้นี่คันนี้
จะดับเพลิง
ไหนไหนมันดับเพลิงยังไง
รีบอรีบอ
ใช้ได้ไหม
ฉันไม่ได้
อันนี้รถอะไร
ล้อมันหักเยอะเลย
ลอง ลองมาจับดูดิ รถอะไรคันเล็กๆนี่
ไออันนี้มาเอาวันวันแล้วซ้ำประกอบแบบนี้
เอา
มันมีรถด้วย
อืม
เขาได้ล้อหักสองล้อแล้ว อยู่ในข้างหลังมันยังไม่หัก มันเหนียวมากมากเลย
อันนี้ล่ะ สีแดงล่ะ
นี่เปล่าอันนี้อันนี้คือมันหายแล้วอะ
มันใส่ถ่านได้ไหม
ไม่ได้มันไม่มี
ไม่มีถ่านนะ
อันนี้ล้อหักอันหนึ่ง
รออันนึง
อันนี้อันนี้มันหายไปแล้วอ่ะอันนี้หายอันนี้หาย อันนี้อันนี้หาย อันนี้มันยังไม่หายอันนี้หายไปเยอะแล้ว
เออ
โอ้ยหายใจไม่
เบอร์นี้ เบอร์นี้มันหายหมดทั้งเยอะเลย
คน
โอเค บ๊ายบาย